งานหนักลุงโนะปัญหาใหญ่ทวงบัลลังก์แชมป์ เอ เอฟ เอฟ คัพ ทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของอากิระนิชิโนะมีภารกิจสำคัญทวงคืนบัลลังก์แชมป์จากเวียดนามในรายการ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup ล่าสุดอากิระนิชิโนะต้องเจอปัญหาใหญ่กับการทวงบัลลังก์แชมป์จากเวียดนามเมื่อศึกฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบ จะเริ่มแข่งแมตช์รีสตาร์ทนัดแรกในวันที่ สิบสอง กันยาเรื่อยไปจนปิดฤดูกาลวันที่ สาม เมษายน ซึ่งการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup จะเริ่มฟาดแข่งกันระหว่างวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ถึง สาม พฤษภาคม ส่งผลให้อากิระนิชิโนะมีเวลาเตรียมทีมชาติไทยเพียงสัปดาห์เดียวเท่านั้น จากรายงานเป้าหมายของทีมชาติไทยคือการคว้าแชมป์สถานเดียว ซึ่งถือเป็นงานหนักสำหรับอากิระนิชิโนะเลยทีเดียวสำหรับปัญหาเรื่องเวลาในการเตรียมทัพ แต่ไม่แน่เขาอาจจะเลือกส่งทีมชาติไทยชุด บี ที่มีศักยภาพสูงลงแข่งในรายการนี้ก็เป็นได้ อากิระนิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่นเตรียมออกจากการกักตัวตามมาตรการความปลอดภัยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เตรียมจะประเดิมงานแรกทันทีในศึกเอลกลาซิโกเมืองไทยในเกมอุ่นเครื่องระหว่างเมืองทองพบชลบุรี เกมดังกล่าวเป็นการฟาดแข้งในรายการไทยรัฐบิ๊กไฟว์ณสนาม เอส ซี จี Stadium ในวันที่ หก กันยายนเวลา สิบหกนาฬิกาห้านาที รายการนี้จะมีการส่งผู้เล่นลงสนามได้อย่างไม่จำกัดเปลี่ยนกี่ครั้งก็ได้แต่ละครั้งเปลี่ยนได้ไม่เกิน สาม คน แข้งไทยที่อยู่ในข่ายลิสต์ที่นิชิโนะเล็งตัวเสริมทัพช้างศึกคือ สารัตกัญญาโรจน์ พิชาอุทรา แนวรุกคนสำคัญของเมืองทอง และลีซอร์ธีรเทพวิโนไทย กองหน้าจอมเก๋าของชลบุรี รวมถึงแข้งไทยที่เข้าข่ายติดทัพช้างศึกชุด ยู ยี่สิบสาม ในเกมนี้คือ สรวิทย์พานทอง สลิงคารพรมสุภะ กรวิทย์ทสา ฉัตรมงคลทองคีรี วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ และกฤษดากาแมน บุรีรัมย์เตรียมส่งสามแข้งบินสู่เลสเตอร์ซิตี้ รายงานล่าสุดปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเตรียมส่งสามแข้งไทยอนาคตไกล สุภโชคสารชาติ สุพนัทเหมือนตา และสุภชัยใจเด็ด บินร่วมฝึกซ้อมกับเลสเตอร์ คาดกันว่าทั้งสามจะเข้าร่วมการฝึกซ้อมกับเลสเตอร์ซิตี้ทีมดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจะมีการแถลงอย่างเป็นทางการในวันที่ เก้า กันยายนนี้ สำรวจสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดไหวหรือเปล่ากับการป้องกันแชมป์ หลังจากผ่านพ้นช่วงมหากาพย์การพักเบรกการแข่งขันที่ยาวนานที่สุดไปแล้ว ศึกฟุตบอลไทยลีกกำลังจะกลับมารีสตาร์ทกันอีกครั้งในอีกไม่ถึงสองสัปดาห์ข้างหน้า ช่วงที่ลีกหยุดไปร่วมครึ่งปีแต่ละสโมสรมีการเปลี่ยนแปลงทีมจำนวนมากบางทีมใช้วิกฤตเป็นโอกาสวางเครื่องใหม่หมดบางทีมเดินหน้าเสริมทัพให้แกร่งกว่าเดิมหลังจากได้เห็นผลงานของทีมในช่วงสี่นัดแรก แชมป์เก่าอย่างสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดก็เป็นอีกทีมที่มีการปรับทัพเช่นกัน เพราะถ้าว่ากันตามตรงแล้วฟอร์มในช่วงสี่นัดแรกของพวกเขายังมีช่องว่างจากชุดที่ได้แชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วอยู่พอสมควร ขุมกำลัง ในช่วงเปิดตลาดนักเตะรอบสองกว่างซงถือว่ามีการขยับปรับทีมไม่มากนักเน้นไปที่การแก้ไขในสิ่งที่มองว่ายังขาดโดยพวกเขาจัดการคว้านักเตะใหม่เข้ามาสองรายหนึ่งในนั้นคือชาชาแจ็คสันโคเอโยที่เข้ามาแทนที่โควต้าต่างชาติของมาอินซอนส่วนอีกรายคือทักษนัยใจหานก็ยังเป็นเพียงดาวรุ่งที่รอการเจียระไน ดาวเด่น ต้องยอมรับว่าการขาดหายไปของวิลเลียมเฮลิเก้แนวรุกสุดจี๊ดที่ย้ายไปอยู่กับพีทีประจวบ เอฟ ซี ทำให้แชมป์เก่ามีช่องว่างพอสมควรแม้จะมีการเตรียมทีมเสริมทัพแข้งนอกเข้ามาแทนที่แต่สุดท้ายการจะหานักเตะที่ทำได้ดีเทียบเท่ากับวิลเลียมเฮลิเก้คงเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ทำกันง่ายๆ ภาระจึงตกมาอยู่ที่บิลโรชิมาที่รับบทบาทเป็นหัวใจสำคัญในเกมรุกให้กับทีม แต่จากสี่นัดแรกดูเหมือนว่าจะเป็นงานที่หนักเกินไปของเจ้าตัวเพราะด้วยอายุที่มากขึ้นจะให้แบกทีมตลอดทั้งเกมก็คงจะไม่ไหว ยิ่งเมื่อเทียบกับตอนที่มีเฮริเก้คอยป้อนให้ความรู้สึกมันต่างกันราวฟ้ากับเหว การคว้าตัวแจ็คสันโคเอโยเข้ามา ถือเป็นการลองเสี่ยงที่น่าสนใจ เพราะถึงแม้เจ้าตัวจะเคยมีประวัติไม่ค่อยใส่ใจเรื่องนอกสนามแต่หากดูจากผลงานในไทยลีกของเจ้าตัวก็ถือว่าไม่ธรรมดา บวกกับการมาคราวนี้เขามีครอบครัวและลูกน้อยอยู่ข้างหลังและเจ้าตัวเองก็รับปากว่าจะพิสูจน์ตัวเองให้เห็นอีกครั้ง และอีกหนึ่งรายที่จะลืมไม่ได้ก็คือเอกนิษฐ์ปัญญาที่หายเจ็บกลับมาแล้ว ผลงานในไทยลีกสี่นัดแรก ออกไปเยือนเสมอกับสมุทรปราการซิตี้หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เล่นในบ้านเสมอกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี สองประตูต่อสอง เล่นในบ้านชนะตราด เอฟ ซี สามศูนย์ ออกไปเยือนแพ้ทูแบงคอกยูไนเต็ด สี่หนึ่ง วิเคราะห์ ช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้การแข่งขันต้องหยุดชะงัก ถือเป็นโอกาสสำคัญของแชมป์เก่าทีมนี้ที่จะได้จูนกันใหม่อีกครั้ง บวกกับบรรดาผู้เล่นตัวหลักที่เจ็บไปก็มีโอกาสพักฟื้นเต็มที่และฟิตร่างกายเพื่อกลับมาช่วยทีมอีกครั้ง โดยเฉพาะการได้เอกนิษฐ์ปัญญากลับมาจากอาการบาดเจ็บ น่าจะยิ่งทำให้พวกเขาเหมือนได้นักเตะใหม่เข้ามาเพิ่มอีกราย น่าสนใจว่าในช่วงอีกไม่ถึงสองสัปดาห์ก่อนที่ลีกจะกลับมาเตะกันอีกครั้ง สิงห์เชียงรายภายใต้การคุมทีมของมาซามิทากิ กุนซือชาวญี่ปุ่น จะมีการขยับเสริมทัพนักเตะใหม่เข้ามาเพิ่มเติมหรือไม่ สุดท้ายแล้วเมื่อการแข่งขันเริ่มต้น พวกเขาจะเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาได้ทันเวลาหรือเปล่า นี่เป็นบทพิสูจน์สำคัญ และเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ต้องพูดว่า เป็นแชมป์ว่ายากแล้ว แต่รักษาไว้มันทำท่าจะยากมากกว่า เช็คความพร้อมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลังเจอความล้มเหลวเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา แถม สี่ เกมแรกของฤดูกาลก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดี ตอนนี้พวกเขามีความพร้อมแค่ไหน ที่จะกลับมาสู่เส้นทางทวงคืนบัลลังก์แชมป์ไทยลีกกลับมาให้ได้อีกครั้ง หลังการแข่งขันฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด จะกลับมาฟาดแข่งกันอีกครั้ง ในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ โดยจะเริ่มเตะกันต่อในนัดที่ ห้า ทันที คุ้มกำลัง ในช่วงพักเบรกโควิด บุรีรัมย์ได้ทำการเปลี่ยนแปลงทีมไปพอสมควร โดยนักเตะต่างชาติเปลี่ยนเข้ามาแบบยกชุด อันเดสตูเยส จอแจงยอน ริคาโดบูเอโน เบร์นาโดคูเอสตาถูกโละออกไปทั้งหมด ตัวใหม่ที่เพิ่งจะเดินทางเข้าไทย ก็กักตัวครบ สิบสี่ วันเรียบร้อย และประเดิมสนามอุ่นเครื่อง ครบทุกคนแล้ว ทั้งจีดี้คานยุก มาโกเชโปวิช เรนาโตเคลิต และอักบาอิสมาตุลาเยฟ แน่นอนการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นแบบยกชุดแบบนี้ถือว่ามีความเสี่ยงไม่น้อย หากดีก็ดีไป หากปรับตัวได้ไม่ดีกว่าเก่า ก็ถือเป็นงานหนักของโบซิดาบันโดวิช ที่จะต้องเซตทีมให้มีความพร้อมมากที่สุด เพราะเป้าหมายมีอย่างเดียวคือการคว้าแชมป์เท่านั้น ผิดจากนี้คือล้มเหลว ดาวเด่น ผู้เล่นต่างชาติ สี่ คนที่สโมสรดึงเข้ามาเสริมทัพ ถือว่าเป็นคนที่น่าจับตามองทุกคน อย่างที่บอกไป ถ้าจีดี้คานยุก มาโกเซโปวิช เรนาโตเคลิต และอักบาอิสมาตุลาเยฟ ปรับตัวได้เร็วในการเล่นไทยลีก ทัพปราสาทสายฟ้า ก็คงจะเหมือนเสือติดปีกแน่นอน ยิ่งถ้าบวกกับนักเตะไทยดีกรีทีมชาติชุดใหญ่อย่างศิวลักษ์เทศสูงเนิน นฤบดินทร์วีรวัฒโนดม พรรษาเหมวิบูลย์ ศศลักษณ์ไหประโคน สุภโชคสารชาติ สุภชัยใจเด็ด และสุพนัทเหมือนตา ก็ยิ่งจะทำให้ทีมมีโอกาสสูงมาก ที่จะกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้ง ในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ วิเคราะห์ ไม่ใช่สิ่งที่เกินจริงเกินไป หากจะบอกว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังมีโอกาสที่จะกลับมาคว้าแชมป์ไทยลีกได้ในฤดูกาลนี้ แม้เปิดตัว สี่ เกมแรกได้ไม่ค่อยจะดีนักก็ตาม โค้ชหลายคนยังคงยกให้ทัพปราสาทสายฟ้าคือทีมเต็งแชมป์ โดยส่วนใหญ่มองว่าพวกเขาเป็นทีมที่มีประสบการณ์มากกว่าทุกทีมในการลุ้นแชมป์ และก็เชื่อว่านักเตะใหม่ที่เข้ามาแทนตัวต่างชาติที่แยกไปน่าจะทำได้ดี เข้ามายกระดับทีมได้แน่นอน ซึ่งดูแล้วคิดวิเคราะห์แล้วว่าบุรีรัมย์น่าจะติดท็อปโฟร์ได้เป็นอย่างน้อย ส่วนการจะได้แชมป์ไทยลีกหรือไม่ ก็ต้องมาดูกันว่าลูกทีมของลุงเนวินจะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้คืนเร็วแค่ไหน ผลงาน สี่ นัดแรก บุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกสตาร์ทช่วง สี่ นัดแรกของศึกไทยลีกได้ไม่ดีนัก เมื่อมีเพียง สี่ แต้ม รั้งอันดับ สิบเอ็ด ของตาราง หลังชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง จากผลแพ้โปลิศเทโร เอฟ ซี ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ชนะชลบุรี เอฟ ซี สี่ศูนย์ แพ้ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี สี่สาม และเสมอการท่าเรือ เอฟ ซี หนึ่งหนึ่ง ส่วนโปรแกรมการแข่งขันในศึกไทยลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบ นัดที่ ห้า จะออกไปเยือน บี จี ปทุม ในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ โดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีสนามเหย้าคือช้างอารีนาตั้งอยู่ในอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ความจุรวม สามหมื่นสองพันหกร้อย ที่นั่ง มีเนวินชิดชอบเป็นประธานสโมสร เคยได้แชมป์ไทยลีกมาแล้ว เจ็ด สมัย ลีกคัพ ห้า สมัย เอฟ เอ คัพ สี่ สมัย แชมป์ถ้วยกออีก สี่ สมัย ไทยแลนด์แชมเปี้ยนส์คัพ หนึ่ง สมัย และแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพอีก สอง สมัย